สวัสดีเพื่อนชาว TECH ADOPT ครับ วันนี้ผมมาที่กรุงเทพมาร่วมงาน DELL Technology Forum นะครับ ซึ่งก็เป็นงานสัมมนานะครับ ประจำปีของ Dell แล้วกันนะครับ ซึ่งเขารวมพันธมิตรต่างๆ มาพูดคุยหัวข้ออัปเดตเทคโนโลยีนะครับ มีบูธของพันธมิตรของ Dell เยอะมากนะครับ ในฐานะที่ผมเองเนี่ยนะครับ Wise Solution and Consulting เองก็ถือว่าเป็นบริษัทด้าน IT แล้วเราก็ใช้เทคโนโลยี Dell ในการ deliver บริการ deliver solution ให้กับทางลูกค้าของเราเยอะมากพอสมควรนะครับ ผมก็มารับฟังนะครับอัปเดตเทคโนโลยี innovation ต่างๆ เพื่อที่จะเอาความรู้พวกนี้แหละนะครับ ไปกลั่นกรองนะไปกลั่นกรองนะครับ แล้วก็เพื่อไปช่วยเหลือลูกค้านะครับ ช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับ ในการที่จะนำเทคโนโลยีไปใช้นะครับ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีทันใดหรอกนะ กระแสของเทรนด์megatrend ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ แต่แน่นอนว่ามันจะค่อยๆ มีบทบาทและมีผลกับเรา ดังนั้นเนี่ยการที่เราอัปเดตความรู้ณวันนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะให้เรารู้เท่าทันและเตรียมการก็เท่านั้นเอง แล้วก็สังเคราะห์ว่าเอาเข้าจริงนะ ความรู้ที่เรามีเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไป apply ใช้ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ต้องเข้าใจนะกระแสเทคโนโลยีกระแสการบูมของเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่มันเกิดขึ้นนะในผู้นำใน level vendor เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่กระแสที่จะเอาไปใช้งานจริงๆในอนาคตของพวกเรา แต่ก็ต้องเข้าใจและรับทราบไว้ แต่มันมีหัวข้อที่น่าสนใจที่เขาพูดกันเยอะมากในปี 2023 นะครับ นั่นก็คือเรื่อง AI ในงานเนี่ยเขามีเรื่อง generative เขาจะคุยเรื่อง generative AI ไม่ใช่เรื่อง ChatGPT นะครับ เขาจะพูดว่า AI เองเนี่ย เท่าที่ผมไปฟังหัวข้อไปดูคอนเทนต์นะ AI เนี่ยมันเริ่มมีบทบาทกับนะครับพวกเราเนี่ยพวกเราได้ยินข่าวเรื่อง ChatGPT ใช่ไหมครับ ก็เป็นเวอร์ชัน4 หรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มี AI ในเอามาใช้ในซอฟต์แวร์ต่างๆ อย่างเช่นซอฟต์แวร์ตัดต่อรูปภาพอย่าง Adobe อย่างเงี้ยเขาก็เอาพวก AI มาใช้ มันช่วยมากงานออกแบบงานวิศวกรรมงานสถาปัตย์หรืองานใดๆก็ตามปัจจุบันเนี่ยมีการที่จะเอา AI มา integrated มากขึ้นนะครับ ดังนั้นผมเองก็เป็นคนที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีก็มารับฟังนะครับว่าโอเคในเชิงความเป็นจริงองค์กรต่างๆ เขามีการที่จะเอา AI มาประยุกต์ใช้ในงานเขาอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่อง sustainability เขาพูดถึงเรื่องความยั่งยืนนะครับ ในความยั่งยืนของ vendor เนี่ยจะเริ่มพูดถึงพวกนะครับ carbon footprint เรื่องของอะไรพวกนี้นะเครดิตคาร์บอนเครดิตหรืออะไรพวกนี้เขาเริ่มที่จะคุยกันแล้วนะครับ แต่ว่าในไทยเองมันอาจจะยังไม่ได้ถูก apply ขนาดนั้น แต่ต่างประเทศเขาเริ่ม apply ก็ต้องมาดูว่าบ้านเราเองเนี่ยนะครับบริษัทที่อยู่ในไทยเนี่ยเขาก็ได้รับนะครับอิทธิพลจากบริษัทแม่เข้ามา ดังนั้นธีมในการคุยอย่างเช่น sustainability เนี่ยเขาก็จะเริ่มคุยมากขึ้นเซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ แบรนด์ที่มาคุยหรือมาเจอผมนะครับเขาก็จะเริ่มคุยว่าในอนาคตนะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ที่มันเหมือนกับ Certify หรือส่งเสริมให้การใช้พวก ทำให้เกิดมลภาวะน้อยอะไรพวกนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่อง sustainability แต่ในแง่ของ sustainability อีกแบบหนึ่งที่เราควรจะรับรู้และทราบด้วยนั่นก็คือเรื่องของ การจัดการ IT อย่างไรให้ยั่งยืน นะครับการจัดการ IT อย่างไรแบบเรารู้เท่าทันนะครับแล้วก็รู้ว่าเราควรจะใช้อะไรอย่างเหมาะสมเหมือนกับช่อง TECH ADOPT ทำนี่แหละ ผม <coughs> ค่อนข้างที่ให้ความสำคัญกับเรื่อง sustainability แบบนี้มากกว่านะครับเรารู้และเข้าใจเทคโนโลยีเราก็ดึงมันมาใช้อย่างเหมาะสมอย่างคุ้มค่าและใช้มันอย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มกำลังเงินที่เราซื้อมานะครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว นะเร็วจนกระทั่งมันเร็วมากๆแต่ในขณะที่แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมในธุรกิจเรามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงตามเร็วขนาดนั้นนั่นคือสิ่งที่อยากจะชี้ให้เห็นนะครับดังนั้นเนี่ย นะครับเทคโนโลยีเปลี่ยนไปไวเร็วดีแรงนะครับ มันก็เราก็ได้ benefit ด้วยนะครับซึ่งทำให้ระบบด้าน IT การประมวลผลในธุรกิจของเราต่างๆมันก็ได้รับอานิสงส์ด้วยก็คือมันเร็วขึ้นมันเร็วขึ้นนะครับซึ่งช่วยได้มากนะครับแม้ว่าส่วนหนึ่งแน่นอนกับการที่พวกเราเข้าใจโปรแกรมต่างๆมันจะต้องมีการ optimize การ tuning การปรับค่าซึ่งไม่ใช่ค่า default ให้มันมี performance ที่ดีขึ้น หรือแม้กระทั่ง software architecture ที่อยู่ในองค์กรเราก็ต้องมีความเข้าใจว่ามันทำงานร่วมกันอย่างไรใช่ไหมครับ แต่พอเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีแล้วเอามาขี่กับเทคโนโลยีใหม่ๆมันก็ยิ่งทำให้เราเองเนี่ยได้เปรียบนะครับได้เปรียบธุรกิจโตขึ้นข้อมูลเยอะขึ้นใช่ไหมครับต้องการที่จะปั่นข้อมูลในเชิง business intelligence หรือแม้กระทั่ง ในเชิง dashboard หรืออะไรก็ตามสำหรับผู้บริหารเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนั่นแหละครับเรื่อง sustainability มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องที่จะต้องเอา นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่มัน กินไฟน้อยหรือทำให้ เกิดคาร์บอนไดออกไซด์น้อยอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่เรื่องพวกนี้ซะทีเดียวสำหรับผมนะครับก็เลยเอา มาฝากพวกเราครับเอาเนื้อหาแบบนี้มาฝากพวกเรานะครับก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับใครมางาน Dell Technologies นะครับ Forum ปี 2023 นะ ถ้าเจอผมทักผมด้วยนะทักผมด้วยครับ โอเคครับสวัสดีครับ แวะมาทักทายครับแวะมาทักทาย